สวัสดีครับ ชาว eFootball ทุกท่าน ตอนนี้ mod เวอร์ชัน4.1.0 ออกแล้วนะของ eFootball นะครับ ก็มาอัปเดตให้ช้านิดนึงนะพอดีช่วงนี้แบบง่วงๆนอนเยอะไปหน่อย <laughs> ก็แต่มันมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือผมวางลิงก์ดาวน์โหลดโดยตรงไม่ได้แล้วนะ พวกเว็บ MediaFire เว็บอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมที่เคยโหลดเขาก่อนอ่ะ คือผมวางลิงก์โดยตรงไม่ได้ เพราะว่าไอ้ YouTube มันบอกว่าเป็นลิงก์อันตรายนะ เพราะฉะนั้นเรามาสอนโหลดจากเว็บคนที่ทำเลยดีกว่า เดี๋ยวก็คราวหน้าเพื่อนๆได้โหลดเป็นได้ไม่ต้องรอผมเงี้ยเกิดใครรีบเคยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะสอนสมัครก่อนนะ คือเดี๋ยวจะอันเนี้ยทิ้งลิงก์ evo mod evo web ไว้ให้นะ evo web นี่อย่างงี้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้หรือว่าเพื่อนๆพิมพ์ตามนี้ก็ได้ evoweb.uk เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างแล้วกัน พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะ ให้เรากดล็อกอิน เอ้ย กดสมัคร กดสมัครโทษทีกดสมัครนี่ register register ตรงนี้ register ปุ๊บ เราจะใช้ Google ก็ได้ หรือว่าสมัครใหม่ก็ได้เนี่ย เราลองใช้ Google นะ นี่ Google แล้วก็เลือกบัญชีไป เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงนะ แล้วก็กดดำเนินการต่อ นี่ พอเข้ามาแล้วมันจะเป็นชื่อเราใช่ไหม เข้ามาแล้วเป็นชื่อเรา ก็เหมือนสมัครเมลสมัครอะไรทั่วไปอ่ะ อันนี้ผมเคยสมัครไปแล้วไงมันเลยเข้าได้เลย ถ้าแบบใครยังไม่เคยสมัครเงี้ยก็สมัครตามปกติ พอสมัครเสร็จ เดี๋ยวกดหน้า home ก่อน หน้า home หรือหน้า forum เนี่ยหน้าเดียวกันนี่นะ ให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา จะเจอคำว่า เนี่ย ในหัวข้อ editing นะ page editing นี่ ให้กดที่ eFootball 2024 ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ จะมาหน้าที่แบบรวม mod ต่างๆ นะ เราไม่เคยใช้เหมือนกัน จริงๆ ถ้าใครอยากลองตัวอื่นก็ลองได้นะ แต่ว่ามันจะใช้ได้ทีละตัวนะ มันใช้ปนกันหลายตัวไม่ได้ แต่ทีเนี้ยที่เราใช้ก็คือตัว evo mod นี่นะครับ evo mod เราใช้อยู่ตัวเดียวนะเนี่ยเขาบอก 4.1 ออกแล้วเวอร์ชัน4.1 ให้คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปปุ๊บจะมาหน้าแรกนะ ถ้ามันไม่อยู่หน้าแรกให้กดหน้าแรกอย่างนี้ กดหน้าแรกก่อน ชัวร์เอาชัวร์ แล้วก็ลงมา ให้สังเกตตรงว่า evo mod current version ก็คือเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ กดตรงนี้ นี่มันก็จะเด้งมาหน้านี้ evo mod 4.1.0 นะครับ อันนี้ก็รายการที่เขาอัปเดตเพิ่มเข้าไปนะ ประมาณนี้ ยาวนะขี้เกียจอ่านนะ แล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย evo mod เนี่ย ดาวน์โหลด evo mod 4.1.0 กดเข้าไป จะเด้งหน้า MediaFire งี้นะ ปกติผมจะวางลิงก์นี้ไว้ให้ในคลิปแหละ แต่ว่ารอบนี้มันวางไม่ได้ไง YouTube บอกว่าเป็นอันตราย คงจะป้องกันอะไรสักอย่างแหละ การพาเราไปโหลดไวรัสมั้ง พอมา 4.1 เนี่ย evo mod 4.1 ใน MediaFire ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยโฆษณา แล้วก็รอจนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ รอจนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จตรงนี้ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดนะ กดตรงนี้ก็ได้ กดเข้าโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลด จะได้ evo mod ตัวนี้มา evo mod 4.1 ให้เรากดคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ไปเลย แตกไฟล์นี่ปึ๊บ อ้าวไม่มี password นี่วะ ถ้าเขาน่าจะลืมใส่นะ ไม่มี password ถ้าใครเผื่อเขาอัปเดตใหม่ติด password เนี่ยกลับมาหน้าที่ evo 4.0 นะนี่ password ตัวนี้นะก๊อปตัวนี้ไปวาง อันนี้รอบนี้คนทำเขาน่าจะลืมใส่ password นะ ก็แตกไฟล์ได้เลยอ่ะ แตกไฟล์เสร็จ ต่อเลยนะ ให้เข้ามาที่กดที่ Steam นะ Steam กด Library ตรงนี้ หรือว่าคลังเกมอะไรก็แล้วแต่นะ ดูตามตำแหน่งก็ได้ แล้วก็เลือกคลิกขวาที่ efootball นะครับผม efootball กด manage ตรงนี้ browse local file อันนี้คือจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ติดตั้งเกมนะ นี่ หรือใครเซียนก็เข้าตามนี้ได้เลยโฟลเดอร์ที่ติดตั้งเกมปกติเนี่ยมันจะมาหน้า efootball หน้านี้ นี่ย่อไปก่อน ลากมานี้ แล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ evo mod นะครับ แล้วก็ไม่มีแล้วซับซ้อนนะ เนี่ยคัดลอกไป copy แล้วก็วางแค่นี้เอง จริงๆ เนี่ย อันนี้จริงๆ คือเสร็จแล้วนะ ง่ายไหมเออ เป็นแหละคราวหน้าก็ลงกันประมาณนี้แหละ เอาไปให้หมดเนี่ย copy วาง ทีนี้ ใครไม่ชอบฟอนต์ของตัว mod ที่เขาทำมาให้ เหมือนเราเหมือนผมไม่ชอบนะ แต่ใครจะลองเข้าเกมไปดูก่อนกันได้ว่าชอบไม่ชอบ ส่วนผมไม่ชอบอ่ะ จะลบตัวฟอนต์ที่ mod เขาให้ออกให้มาออก ก็คือ เนี่ยวะ นี่เขาให้ไป remove อันนี้ นี่เห็นไหม evo mod fnt _p เนี่ย มันจะอยู่ในโฟลเดอร์นี้ เดี๋ยวเราจะเทียบดู นี่ใน efootball เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ในpes console เป็น console โทษที อยู่ใน pes console แล้วก็ content นี่ content แล้วก็ PAK นี่ แล้วก็ mod แล้วก็นี่นะ ใครไม่ชอบฟอนต์ลบฟอนต์ลบอันนี้ออกนะ แต่ลองเข้าไปดูในเกมกันก่อนได้ แต่ผมจะลบอันนี้นะ ฟอนต์นี่เราไม่ชอบฟอนต์ เราชอบฟอนต์เดิมๆของเกม ก็กด delete ได้เลย delete โอเค แค่นี้ อันนี้ย่อได้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ส่วนพอใครลองเข้าเกมเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเราลบในนี้ทิ้งได้เลยนะเดี๋ยวลองเข้าเกมกันดูก่อนมา เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกม กดไปเลย efootball ไป พอเข้ามาเป็นหน้าโลโก้ evo mod เนี้ยแสดงว่าเราลงได้แล้ว พอ wallpaper มันเปลี่ยนเนี่ย ข้างล่างจะเป็น Konami 4.1 นะ กดเข้าไปดู กดเข้าไปดู อ้าว9โมงพอดีเนี่ย9โมงพอดีนะ ได้อีเวนต์ไปมาเดี๋ยวมันดูวิธีเช็ค วิธีเช็คเข้าไปที่ exhibition mode ก็ได้ นี่เข้ามาแล้วก็ดูรายชื่อทีมนะ ยุโรป ยุโรปพรีเมียร์ลีกไหมเห็นโลโก้พรีเมียร์ลีกนี่ก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ นี่นี่เชลซีไป เชลซีเจอกับ ลาลิก้าไป เรอัลมาดริดไหนวะ อันนี้ไป
Sense of occasion.
พาเมอร์ไปให้นิโคลัส แจ็คสันยิงแจ็คสัน
Well, this is the perfect game. Decent hit! Oh, the ball's run loose here.
แจ็คสันโอ้ยนิโคลัสแจ็ค สัน
That was no routine save.
นะ
Jackson actually didn't do an awful lot wrong, to be honest.
นี่เห็นไหมชุดเป็นไง รู้เรื่องรู้เรื่อง ซูมยังไงวะเนี่ยเอานี่ เห็นไหมโอเคนะ mod นี้ก็ 4.1.0 ประมาณนี้ก็ คราวหน้าสมัครเป็นแล้วก็ไปดูกันเองได้นะถ้าผมไม่ลงคลิปให้อ่ะ ก็วิธีลงก็เหมือนเดิมตลอดแหละ แต่ว่าก็จะมาลงคลิปให้เงี้ยเผื่อเป็นแบบบางคนมือใหม่เพิ่งมาเล่นใหม่อยากลงยังไม่เป็นก็จะลงอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย